สวัสดีครับ สกาย ณฐกร ร้อยแก้ว นิสิตชั้นปีที่หนึ่ง จากวิทยาลัยโพธิวิชาลัย สาขาการจัดการภูมิสังคม เป็นรางวัลที่ศูนย์คุณธรรมร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม ที่ยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบด้านคุณธรรม ที่มีแรงบันดาลใจในการส่งเสริมการทำความดีและส่งเสริมการสร้างสังคมคุณธรรมอย่างยั่งยืนครับ ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็มีความภาคภูมิใจด้วยครับ เป็นหนึ่งใน สี่สิบเจ็ด รางวัลจากทั่วประเทศครับ ที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ ที่ผ่านมานะครับ ได้มีการทำจิตอาสาร่วมกับคนพิการทั่วประเทศนะครับ แล้วก็สามารถไปพัฒนาชุมชนให้กับคนพิการตามชนบทได้เช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังได้มีการสร้างเครือข่ายคนพิการในการทำจิตสาธารณะเพื่อประโยชน์แก่สังคมด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังทำกิจกรรมยุวชนประชาธิปไตยนะครับ ของรัฐสภานะครับ ในการทำรายการถกวาไรตี้ในการสัมภาษณ์ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามสมัยต่างๆนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีการทำของอนุกรรมการสภานิสิตของมหาวิทยาลัยด้วยครับ การที่ผมเลือกมาเรียนวิทยาลัยโพธิวิชาลัยนะครับ ก็หลักสูตรของวิทยาลัยนี้นะครับ มุ่งเน้นในการพัฒนาชุมชนตามชนบทครับ นำหลักทฤษฎีต่างๆ มาปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสภาพสังคมความเป็นจริง ซึ่งมันสอดคล้องกับการทำงานของผม ซึ่งผมทำอยู่แล้วนะครับ ในด้านจิตอาสาเกี่ยวกับคนพิการครับ ก็สามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับการทำงานของผมได้ครับ ตอนที่มาเรียนที่นี่นะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีอย่างหนึ่งครับ ที่มีเพื่อนคอยที่จะช่วยในการ support ต่างๆ อย่างมากครับ สิ่งหนึ่งที่ผมมีปัญหานะครับ ก็คืออยากจะให้ทางมหาลัยนะครับ ปรับปรุงเรื่องทางลาดขึ้นตึกครับ เพราะว่าผมนั้นก็ได้มีส่วนร่วมการทำงานในศูนย์นิสิตคนพิการนะครับ หรือ ดี เอส เอส นะครับ เล็งเห็นถึงปัญหาคนพิการในการใช้วีลแชร์ครับ ไม่สามารถที่จะขึ้นตึกได้อย่างสะดวกเหมือนกับคนปกติทั่วไปนะครับ ก็อยากจะให้ทางมหาลัยนะครับ ปรับปรุงทางเท้าให้สามารถใช้รถวีลแชร์บนทางเท้าได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ครับสำหรับนิสิตที่นั่งรถวีลแชร์นะครับแล้วรู้สึกเกิดความเครียดหรือความกังวลต่างๆนะครับทางมหาลัยนะครับมีห้องให้คำปรึกษาความเครียดของนิสิตพิการนะครับเป็นศูนย์ ดี เอช เอส นะครับอยู่ที่ฝั่งประสานมิตรครับ ครับก็อยากจะมีการจัดตั้งมูลนิธิขึ้นมาหนึ่งอันนะครับก็เป็นการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการตามชนบทนะครับเพราะว่า คนพิการตามชนบทนะครับยังไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์ในการใช้ชีวิตทั่วไปอย่างคนปกติได้ครับซึ่งจะเป็นการจัดตั้งมูลนิธิเพื่อสังคมครับ เพื่อที่จะให้คนพิการนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนต่างๆ ในการทำงานด้านคนพิการอย่างต่อไปครับเพื่อเป็นการเรียกร้องสิทธิที่ควรจะได้สำหรับคนพิการนะครับและเป็นกระบอกเสียงให้กับคนพิการตามชนบทให้ทราบถึงปัญหาของคนพิการไปยังภาครัฐให้มากยิ่งขึ้นครับ ในฐานะที่ผมทำงานในด้านอนุกรรมการสภานิสิตนะครับก็อยากจะสะท้อนปัญหาคนพิการไปยังมหาลัยให้มากยิ่งขึ้นสะท้อนปัญหาต่างๆเกี่ยวกับคนพิการในการใช้สถานที่ไปยังมหาวิทยาลัยเพื่อเป็นการปรับปรุงและเป็นแนวทางในการพัฒนาต่อไปครับ ทุกคนล้วนแล้วแต่มีคุณค่าและความสำคัญเป็นของตัวเองเราทุกคนต่างความสามารถและมีความฝันเป็นของตัวเองเราอย่าลืมขอบคุณตัวเองและให้กำลังใจตัวเองให้มากที่สุดแล้วเรามาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมที่มีคุณธรรมด้วยกันนะครับ